วิธีการ download โปรแกรม สามสิบ วันฝึกลูกที่บ้านเสริมสมาธิ วันนี้ผมจะมีวิธีการใช้นะครับ มาให้ผู้ปกครองทุกคนได้ดูครับ เริ่มจากเข้าไปที่ notification นะครับ อันนี้ผมใช้ทางคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ แล้วก็ก็จะเป็นตรง for kids นะครับ จะมี สามสิบ วันฝึกลูกที่บ้านเสริมสร้างสมาธิเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นเข้าร่วมกลุ่มนะครับ พอเข้าร่วมกลุ่มไฟล์ข้อมูลทั้งหมดหรือข้อมูลทั้งหมดนะครับ ในรูปแบบ พี ดี เอฟ หรือไฟล์ที่เปิดขึ้นมาก็จะ download ได้ เข้าไปตรงหน่วยการเรียนรู้นะครับ อันแรกก็คือโปรแกรม สามสิบ วันนะครับ นะครับ อันที่สองเป็นแบบฝึกหัด และซ้ายคือเป็นแบบบันทึกพฤติกรรมครับ โปรแกรมนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมีคำว่า พี ดี เอฟ เราสามารถ download ได้นะครับ ก็จะมีโปรแกรมสามารถเซฟเก็บได้นะครับ เซฟเก็บได้เลยนะครับ แล้วก็เปิดใช้เมื่อไหร่ก็ได้ จะได้ไม่ต้องใช้เน็ตที่บ้านเพิ่มนะครับ เปิดอ่านข้อมูลต่างๆข้างในนะครับ ข้อมูลก็จะมีเกี่ยวกับตารางฝึก รายละเอียดของการฝึกนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ หน่วยถัดไปนะครับ เป็นแบบฝึกหัดนะครับ ในแต่ละวันเราก็จะมีแบบฝึกหัดที่แตกต่างกันนะครับ แต่ว่าเราจะเป็นกลุ่มในช่วงแรกเราจะเน้นในการหาของจากพื้นที่นะครับ อันที่สองก็จะเป็นการระบายสีตามตัวเลขอย่างนี้นะครับ นะครับ เป็นตัวอย่างแบบฝึกหัด คุณพ่อคุณแม่สามารถใช้ในตาม worksheet สมมติ worksheet day one หรือ worksheet one เนี่ย จะใช้ได้มีทั้งหมด สอง แผ่นอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ worksheet จำนวน worksheet และสุดท้ายคือแบบบันทึกพฤติกรรมครับ ก็จะเป็นทำได้ทำได้บ้าง อ่า เนาะ แต่มากกว่าครึ่งทำได้บ้างน้อยกว่าครึ่งอะไรพวกนี้ แล้วเขียนบันทึกพฤติกรรมมา แล้วส่งให้เราทาง ไลน์ นะครับ อันนี้เป็นการใช้คอมพิวเตอร์ในการ อ่า download ข้อมูลนะครับของโปรแกรม ต่อไปในใช้มือถือนะครับ ผู้ปกครองเข้าไปอย่างเดิมครับ เข้าไป notification ก็จะเป็นโปรแกรม สามสิบ วันฝึกลูกที่บ้าน เข้าไปที่ Join Group ครับ เมื่อ Join Group เรียบร้อยนะครับ ก็จะสามารถ download ตารางได้เลยนะครับ มันก็จะมี unit ต่างๆนะครับ ที่ผู้ปกครองเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมลองกด download ดูนะครับ อ่า ลองกด download ดู โอเค นะครับ download สามสิบ วันนะครับ นี่ครับ ก็เหมือนกันนะครับ เหมือนในการใช้คอมพิวเตอร์ทุกอย่างนะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวลอง download แบบฝึกหัดดูนะครับ เหมือนกันนะครับ ผู้ปกครองสามารถ download นะครับ หรือว่า download พฤติกรรมนะครับ เช่นเดียวกันครับ ผู้ปกครองสามารถใช้ได้นะครับ เราก็สามารถใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์ แล้วก็มือถือ ใครสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ Forkids Center สวัสดีครับ